Mixology ศาสตร์ที่มีทั้งความสนุกและความน่าหลงใหลเกี่ยวกับเครื่องดื่มที่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงอย่าง Mixologist ต้องมีความรู้ขนาดไหน และต้องใช้เทคนิคอะไรเพื่อรังสรรค์เครื่องดื่มให้สมบูรณ์แบบ เราจะพาไปหาคำตอบกัน
มาท่องโลก Mixology หาคำตอบไปพร้อมกับเรานะคะ เรียนรู้ตั้งแต่ความหมายของ Mixology ประเภทของเครื่องดื่ม Cocktail Mocktail องค์ประกอบของเครื่องดื่ม การสร้างคาแรกเตอร์ต่างๆ ให้เครื่องดื่มของคุณมี signature ที่ต่างจากร้านอื่น ก้าวไปพร้อมกับเรา เอ็ม เอช เอ คอร์สออนไลน์ Mixology ค่ะ
ติดตามได้ใน เอ็ม เอช เอ คอร์สออนไลน์ Mixology สร้างเมนูเครื่องดื่มแบบไร้ขีดจำกัด ด้วยเทคนิคระดับมืออาชีพ โดยอาจารย์ธนิกานต์ นับวันดี ผู้เชี่ยวชาญด้านการผสมเครื่องดื่ม มาสนุกไปกับการทำเครื่องดื่มที่อร่อย พร้อมกับเทคนิคเพิ่มยอดขายไปด้วยกัน